กับกลุ่มผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เป็นกลุ่มสีเขียวนะครับที่โรงพยาบาลสนามจิตเวชพิษณุโลกครับเขาก็บอกว่าใส่ใจดูแลกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวนะครับทั้งสุขภาพร่างกายและก็สุขภาพจิตครับ ทางด้านของนายแพทย์ภานุคูวุฒยากรนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิตเวชพิษณุโลกครับบอกกับผู้สื่อข่าวเรานะครับว่าโรงพยาบาลจิตเวชเนี่ยเป็นโรงพยาบาลสนามที่รองรับผู้ป่วยที่เดินทางกลับมาจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ยื่นความจำนงขอกลับมารักษาตัวยังภูมิลำเนาของตัวเองในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกโดยรับเฉพาะผู้ป่วยที่ผ่านการคัดกรองว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับแต่อยู่ในกลุ่มที่ไม่แสดงอาการหรือว่ากลุ่มสีเขียวนะฮะที่มีอาการเล็กน้อยที่เข้ามารักษาตัวครับซึ่งขณะนี้นะครับมีผู้ป่วยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ทั้งหมด สิบหก รายด้วยกันเป็นผู้ใหญ่ สิบ ราย แล้วก็เด็กอายุระหว่าง หนึ่งถึงสิบสอง ปี หก รายด้วยกันครับโดยแรกเข้าเนี่ยทางโรงพยาบาลก็จะทำการประเมินสุขภาพจิตเบื้องต้นซึ่งพบผู้ป่วยที่มีอาการเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้า สาม รายด้วยกันครับมีความเครียดเล็กน้อย สิบ รายที่เหลือเป็นปกติไม่เข้าข่ายอาการน่าเป็นห่วงครับ เดี๋ยวฟังเสียงของท่านผู้อำนวยการกันครับ
ครับ ก็ โรงพยาบาลของเราก็รับดูแลผู้ป่วยกลุ่ม นะที่มีอาการเล็กน้อยและไม่มีอาการนะครับรับมาจาก สองที่นะก็คือจากกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ บางส่วนก็จะรับมาจากศูนย์พักคอย ซึ่งศูนย์พักคอยนี่ก็รับมาจากกรุงเทพไปพักคอยก่อนนะถ้าเริ่มมีอาการเล็กน้อยอะไรเงี้ยนะครับก็จะส่งมานะ ที่รักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชพิษณุโลกนะครับแล้วก็การรักษาของโรงพยาบาลจิตเวชพิษณุโลกนี้ก็เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านโรคติดเชื้อนะครับ สำหรับผู้ที่มีความ เสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าหรือมีความเครียดนะครับก็จะมีการบำบัดให้การแนะนำเป็นรายบุคคลแล้วก็มีจิตบำบัดนะครับโดยทีมนักจิตวิทยาแล้วก็ทีมสหวิชาชีพในการบำบัดนะครับ